สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมก็จะมาเริ่มซ้อมวิ่งในตารางซ้อมแบบใหม่ๆนะครับผมเนื่องจากการวิ่งที่ผมลงไว้นะครับ ยี่สิบเอ็ด โลนะครับผมได้ถูกเลื่อนออกไปนะครับผมก็เลยต้องหยุดการซ้อมวิ่งไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับโดยตารางซ้อมแบบใหม่นี้นะครับผมก็จะเปลี่ยนเพจการวิ่งของผมนะครับจากปกติผมวิ่งอยู่ที่เพจ หกจุดศูนย์ศูนย์ ผมก็จะลดเพจให้เหลือ ห้าจุดศูนย์ศูนย์ นะครับโดยเพจ ห้าจุดศูนย์ศูนย์ นี้ก็จะเป็น เพจเป้าหมายของผมในทุกๆระยะนะครับผมเริ่มต้นที่ ห้า กิโลเมตร โดยตารางซ้อม ห้า กิโลเมตรของผมนะครับก็จะวิ่ง สาม วันพัก หนึ่ง วัน ย้ำนะครับวิ่ง สาม วันพัก หนึ่ง วัน โดยการออกไปวิ่งในทุกๆวันนะครับก็จะวิ่งเพจที่ ห้าจุดศูนย์ศูนย์ ตลอดในการซ้อมนะครับเพื่อให้ร่างกายได้คุ้นชินกับเพจ ห้าจุดศูนย์ศูนย์ นี้นะครับโดยการซ้อม สาม วันแรกนะครับของผมก็จะวิ่งด้วยเพจ ห้าจุดศูนย์ศูนย์ ห้า นาทีพัก สอง นาที จะ วิ่งทั้งหมด ห้ารอบนะครับผมจะครบ ยี่สิบห้า นาทีพอดีนะครับหรือ ห้า กิโลเมตรพอดีแล้วค่อยๆมาเพิ่มนาทีต่อรอบขึ้นเรื่อยๆนะครับโดยตารางซ้อมของผมก็จะประมาณนี้นะครับผมได้ตารางซ้อมแล้วได้วิธีการวิ่งแล้วก็ไปลุยกันเลยนะครับผมเชื่อว่าเพจห้าใครๆก็วิ่งได้ครับสู้ๆนะครับ